กัณฑ์ที่ 36 ธชัคคสูตร วันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2497 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภูตะปุพพังภิกขเว เทวาสุรสังคาโม สมุปปะยุลโห อโหสิ อัตโขภิกขเว สักโก เทวานมินโท เทเวตาวติงเส อามันเตสิ สเจ มาริสาเทวานัง สังคามคตานังอุปัชชยะ พยังวา ฉัมพิตตังวา โลมหังโสวา มะเมวะ ตัสมิงสมเยทชักขัง อุลโลไกยาถะ มะมังหิโวทชักขัง อุลโลกยตัง ยัมภวิสติ พยังวา ฉัมพิตตังวา โลมหังโสวา โส ปหิยะยิสตีติ ณ บัดนี้ อาตมภาพจะได้แสดงธรรมิกถาแก้ด้วยความชนะและความพ่ายแพ้สองกระแส โลกปรารถนาความชนะทุกถ้วนหน้า ไม่มีใครปรารถนาความแพ้เลย ความแพ้หรือความชนะนี้ เป็นของคู่กันในศึกสงครามใดๆในมนุษย์โลก ต่างฝ่ายก็ชอบชนะด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากจะแพ้ หรือมุ่งมา่ปรารถนาความแพ้ ถ้าว่าคิดว่าแพ้แน่แล้วก็ไม่สู้ ถ้าว่าคิดว่าสู้ก็ไม่แพ้ ตั้งใจอย่างนี้ บัดนี้สงครามโลกกำลังปรากฏอยู่ ในเกาหลียังปรากฏอยู่ ในอินโดจีนนั้นก็ยังปรากฏอยู่ ต่างฝ่ายก็มุ่งเอาชัยชนะด้วยกัน สู้กันจริงๆจังๆอย่างนี้ ทางพุทธศาสนาเล่า มุ่งความชนะยิ่งกว่านั้น แต่ว่าความแพ้มันล่อแหลม มันก็ปรากฏอยู่เหมือนกัน เหมือนภิกษุที่สวมฟอร์มเป็นภิกษุอยู่เช่นนี้ ถ้ามุ่งความชนะจึงได้สวมฟอร์มเช่นนี้เข้าสู้รบทีเดียว ฝ่ายอุบาสกอุบาสิกาแสดงอากัปกิริยามุ่งความชนะอีกเหมือนกัน แต่ความชนะน่ะชนะอะไร ชนะที่สุด ต้องชนะความชั่วทั้งหมด ความชั่วทั้งหมดมีมากน้อยเท่าใด มุ่งชนะทั้งหมด จนกระทั่งดีที่สุดถึงพระอรหันต์ ตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร มุ่งหลักฐานเช่นนั้น โลกดุจเดียวกัน มุ่งความชนะเป็นเบื้องหน้าเพื่อจะหลีกเลี่ยงจากความแพ้ เมื่อได้ชัยชนะแล้วก็ได้ความเป็นใหญ่ในประเทศนั้นๆชนะทุกประเทศ เป็นเอกในชมพูทวีป เรียกว่าชนะเลิศ การชนะนี้แหละ เขาต้องการกันนัก มีแพ้ชนะสองอย่างเท่านั้น ไม่ว่าแต่ความแพ้ชนะในมนุษย์นี่ ในดาวดึงส์เทวโลกนั่น เทวดายังรบกันเลย เรื่องนี้ปรากฏตามกำหนดวาระพระบาลีที่ยกขึ้นไว้ในเบื้องต้นว่า ภูตะปุพพังภิกขเว เทวาสุรสังคาโม สมุปปพยุระโห อโหสิ ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องดึกดำบรรพ์เคยมีมาแล้วในกาลปางก่อน เทวาสุรสังคาโม สงครามเทวดาและอสูร สมุปปพยุระโหอโหสิ ได้ประชิดกันเข้าแล้ว เทวดาและอสูรในดาวดึงส์ทำสงครามกันขึ้นแล้ว เมื่อสงครามเกิดขึ้นเช่นนั้น ในคราวใดสมัยใด พวกอสูรแพ้ท้าวสักกรินเทวราชก็ลงไปตั้งพิภพอยู่ภายใต้เขาพระสุเมน บนยอดเขาพระสุเมนนั้นพระอินทร์ตั้งพิภพอยู่ในที่นั้น เรียกว่าดาวดึงส์ หนทางไกลตั้ง 84,000 โยชน์ จากยอดไปถึงตีนเขาโน่น จากยอดเขาไปถึงยอดเขา 84,000 โยชน์ หนทางไกลขนาดนี้ แต่ว่าเขาพระสุเมรุอยู่ในน้ำมีน้ำล้อมรอบ เมื่อถึงเทศกาลฤดูดอกแคฝอยในพิภพของอสูรบานขึ้นเวลาใด ชาวอสูรตกใจ ก็ที่พิภพของเราที่เราเคยอยู่ มันมีดอกปาริฉัตรชาติ นี่ดอกแคฝอยเกิดขึ้นในพิภพของเราเช่นนี้ ไม่ใช่พิภพของเราเสียแล้ว คิดรู้ว่าอ้อ เมื่อครั้งเราเมาสุรา ท้าวสักกรินเทวราชจับเราโยนลงมา พวกเราจึงมาอยู่ในเขาพระสุเมรุนี้ ที่เกิดพิภพอสูรขึ้นเช่นนี้ก็เพราะบุญของเรา แต่ว่าหักห้ามความแค้นใจนั้นไม่ได้ ต้องผุดขึ้นมาจากน้ำ ออกมาจากเชิงเขาพระสุเมรุจากในน้ำนั่นแหละ เหาะขึ้นไปในอากาศไปรบกับท้าวสักกรินเทวราช ถึงคราวสมัยทำสงครามกับอสูรเวลาใด ท้าวสักกรินเทวราชก็เรียกเทวดาในชั้นดาวดึงส์ หมู่เหล่าเทวดาในชั้นดาวดึงส์มีมากน้อยเท่าใดเรียกมาสั่งว่า สเจ มาริสาเทวานัง สังคามคตานังอุปัชยะ พยังวา ชัมพิตตังวา โลมหังโสวา มะเมวะตัสมิงสมเยทชักขังอุยโลกยาถะ มะมังหิโวทชักขัง อุยโลกยตัง ยัมภวิสติ พยังวาชัมพิตตังวา โลมหังโสวา โสปหิยะยิสติ ว่าดูก่อน ท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย ถ้าความกลัวหรือความหวาดสะดุ้งหรือความขนพองสยองเกล้าเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลาย ที่ไปอยู่ในสงครามแล้ว ท่านทั้งหลายเมื่อเกิดความกลัวเกิดขึ้นเช่นนั้น ให้แลดูชายธงของเรา เมื่อท่านแลดูชายธงของเราในการใด การนั้น ความกลัวความหวาดสะดุ้ง ขนพองสยองเกล้าอันใดที่มีอยู่อันนั้น ย่อมหายไป เมื่อท่านแลดูชายธงของเราแล้ว ความกลัว ความหวาดสะดุ้งไม่หายไป ขอท่านทั้งหลายพึงแลดูชายธงของเทวราชประชาบดีเถิด เพราะว่าเมื่อท่านทั้งหลาย แลดูชายธงของเทวราชประชาบดี ความกลัวก็ดี ความหวาดสะดุ้งก็ดี ความขนพองสยองเกล้าก็ดีที่มีอยู่ ย่อมหายไป เมื่อท่านแลดูชายธงของเทวราชประชาบดีแล้ว ความกลัวความหวาดสะดุ้งไม่หายไป ท่านพึงแลดูชายธงของวรุณเทวราชเถิด ความกลัวความหวาดสะดุ้งความขนพองสยองเกล้าของท่านก็จะหายไป ถ้าว่าเมื่อท่านแลดูชายธงของเทวราชวรุณแล้ว ความกลัวความหวาดสะดุ้งความขนพองสยองเกล้านั้นยังไม่หายไป ทีนั้น ท่านพึงแลดูชายธงของเทวราชชื่อว่าอีสานเถิด เมื่อท่านแลดูชายธงของเทวราชชื่อว่าอีสานแล้ว ความกลัวความหวาดสะดุ้งความขนพองสยองเกล้าของท่านจะหายไป เมื่อท่านแลดูชายธงของท่านทั้งสี่เหล่านี้ ความกลัวความหวาดสะดุ้งความขนพองสยองเกล้า บางทีก็หายไปบ้าง บางทีก็ไม่หายบ้าง ตังกิสสะเหตุ นั่นเหตุอะไร สักโกหิภิกขเวเทวานมินโท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท้าวสักกรินเทวราชผู้เป็นจอมของเทวดา อวีตราโค มีราคะยังไม่ไปปราดแล้ว อวีตโทโส มีโทสะยังไม่ไปปราดแล้ว อวีตโมโห มีโมหะยังไม่ไปปราดแล้ว พิรุฉัมพีอุตราสี ปรายิงติ เป็นผู้ยังกลัว ยังหวาด ยังสะดุ้ง ยังหนีไปอยู่ ท่านทั้งสี่นั้น ยังกลัวยังสะดุ้ง ยังหนีไปอยู่ อหัญจะโขภิกขเว เอวังวทามิ สเจตุมหากังภิกขเว อรัญญคตานังวา รุกขมูลคตานังวา สุญญาคารคตานังวาอุปัชชยะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวอย่างนี้แล เมื่อท่านทั้งหลายไปอยู่ป่าแล้วไปอยู่ที่โคนต้นไม้แล้วไปอยู่เรือนว่างเปล่าแล้ว ถ้าว่าความกลัว ความหวาด ความสะดุ้ง ความขนพองสยองเกล้าเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายพึงระลึกถึงเราผู้ตถาคตเข้าเถิด เมื่อท่านระลึกถึงเราผู้ตถาคตแล้วในการใด การนั้นความกลัว ความหวาดสะดุ้งความขนพองสยองเกล้าของท่านทั้งหลาย จะหายไป เมื่อท่านระลึกถึงเราแล้ว ความกลัว ความหวาดสะดุ้งขนพองสยองเกล้าไม่หายไป ทีนั้นท่านทั้งหลายพึงระลึกถึงพระธรรมเข้าเถิด เมื่อท่านทั้งหลายระลึกถึงพระธรรมเข้าแล้ว ความกลัวความหวาดสะดุ้งความขนพองสยองเกล้าของท่านจะหายไป เมื่อท่านระลึกถึงพระธรรมแล้ว ความกลัวความหวาดสะดุ้ง ความขนพองสยองเกล้าของท่านไม่หายไป ที่นั้นท่านพึงระลึกถึงพระสงฆ์เข้าเถิด เมื่อท่านระลึกถึงพระสงฆ์เข้าแล้ว ความกลัวความหวาดสะดุ้งความขนพองสยองเกล้าของท่านก็จะหายไป ที่ท่านทั้งหลายระลึกถึงพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ ความกลัวความหวาดสะดุ้ง ความขนพองสยองเกล้าหายไป ตั้งกิจสเหตุนั้นเหตุแห่งอะไร ตถาคโตอรหังสัมมาสัมพุทโธ พระตถาคตเจ้าเป็นผู้หมดกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ วีตราโค เป็นผู้มีราคะไปปราศแล้ว วีตโทโส มีโทสะไปปราศแล้ว วีตโมโห มีโมหะไปปราศแล้ว อภิรุอัจฉัมพี อนุตตราสี อัปปรายี เป็นผู้ไม่กลัว เป็นผู้ไม่หวาด เป็นผู้ไม่สะดุ้ง เป็นผู้ไม่หนีไป เพราะท่านเป็นผู้หมดภัยแล้ว ท่านไม่มีภัยแล้ว เมื่อระลึกถึงท่านเข้า เมื่อระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เข้า ภัยอันใดจักมี ภัยอันใดที่มี ภัยอันนั้นย่อมหายไป อยู่ไม่ได้ นี้เป็นเครื่องมั่นใจของพุทธศาสนิกชนยิ่งนักหนา ฝ่ายท้าวสักกรินเทวราช ประชาวดีเทวราช วรุณเทวราช อีสานเทวราช ท่านมีบุญหนักศักย์ใหญ่ ในดาวดึงส์เทวโลก เป็นผู้ปกครองเทพเจ้าในเดวดึงส์เทวโลก ท้าวสักกรินเทวราชผู้เป็นจอมเทวดา เป็นเทวดาผู้ใหญ่ เป็นที่มั่นใจของเทวดาชั้นดาวดึงส์เทวโลกชั้นใด พุทธศาสนิกชน ภิกษุสามเณร อุบาสก อุบาสิกา มีพระรัตนตรัยเป็นหลัก คือพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะเป็นหลัก เมื่อระลึกถึงหลักอันนี้แล้วย่อมไม่หวาดเสียว ย่อมไม่กลัว ย่อมไม่สะดุ้ง มั่นคงในพระพุทธศาสนา เมื่อมั่นคงแน่แท้เช่นนี้แล้วจะเอาชัยชนะได้ไม่ต้องสงสัยละ กระทำสิ่งใดสำเร็จสมความปรารถนาทีเดียว จะทำอย่างไรพุทธศาสนิกชน ที่จะทำจริงทำแท้แน่นอน เอาจริงเอาจังกันละของไม่มากของนิดเดียวเท่านั้น พุทธศาสนิกชนหญิงก็ดี ชายก็ดี คฤหัสถ์บรรพชิตไม่ว่า ต้องทำใจให้หยุด หยุด ที่ตรงไหน ที่หยุดมีแห่งเดียว เคลื่อนจากที่หยุดแห่งนั้นแล้วก็เป็นเอาตัวรอดไม่ได้ ไม่ถูกเป้าหมายใจดำพุทธศาสนา ทำใจให้หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ ใสบริสุทธิ์ เท่าฟองไข่แดงของไก่ ใจหยุดนิ่งอยู่กลางดวงนั้น พอหยุดนิ่งอยู่กลางดวงนั้นได้แล้วนั่นแหละ เป้าหมายใจดำพุทธศาสนาตรงนั้นแหละ เมื่อมนุษย์จะเกิดมา ต้องเอาใจหยุดตรงนั้น กลางตัวของพ่อ หญิงชายเกิด ต้องเอาใจไปหยุดตรงนั้น ที่หยุดของใจ เวลาจะหลับ ก็ต้องเอาใจไปหยุดตรงนั้นจึงหลับได้ หลับตรงไหน ตื่นตรงนั้น เกิดตรงไหนตายที่นั่น ไอ้ที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นนั่นแหละ เอาใจไปหยุดตรงนั้น พอหยุดถูกส่วนเข้ากลางกายมนุษย์ คราวนี้ก็เดินไปแบบเดียวกันนี่แหละ ไม่มีสองต่อไปละ พุทธศาสนาแท้ๆทีเดียวนะ ออกจากโอษฐ์พระบรมศาสดานะ คำว่าหยุดนั่นแหละ เมื่อพระองค์เสด็จไปทรมานองคุลิมาน องคุลิมานหมดพยศร้ายแล้ว แพ้จำนนพระศาสดาแล้ว เปล่งวาจาว่าสมณะหยุดสมณะหยุด พระองค์ทรงเหลียวพระพักตร์ สมณะหยุดแล้ว ท่านไม่หยุด คำว่าหยุดนี่ออกจากโอษฐ์พระบรมศาสดา องคุลิมาน พอรู้จักในที่พระบรมศาสดาให้เช่นนี้ ก็หมดพยศร้าย มิจฉาทิฏฐิ หายกลายเป็นสัมมาทิฏฐิ เพราะฉะนั้น ไอ้ตัวหยุดนี่แหละนะ เลิกเป็นมิจฉาทิฏฐิกลับเป็นสัมมาทิฏฐิทีเดียว หยุดนี่แหละ เป็นตัวถูกละ เขาเอาใจหยุดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นมนุษย์ ใสบริสุทธิ์ เท่าฟองไข่แดงของไก่ ไม่หยุดไม่ยอมกัน แก้ไขจนกระทั่งใจหยุดกึก เมื่อใจหยุดแล้วเข้ากลางของใจที่หยุดนั่นแหละ กลางของกลาง กลางของกลางไม่มีขยื่น ที่กลางของกลางทีเดียว พอถูกส่วนเข้าก็จะเข้าถึงดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ใสเป็นกระจกคันช่องส่องเงาหน้า ใสเกินใส ใจก็หยุด อยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ถูกส่วนเข้า กลางของกลางที่ใจหยุดหนักเข้า เข้าถึงดวงสมาธิดวงเท่ากัน หยุด อยู่ที่กลางดวงสมาธินั่น หยุดกลางของกลางถูกส่วนเข้า เข้าถึงดวงปัญญา หยุดอยู่ศูนย์กลางดวงปัญญา ดวงเท่ากัน เข้ากลางของใจที่หยุดนั่น ถูกส่วนเข้า เข้าถึงดวงวิมุตติ หยุดอยู่กลางดวงวิมุตตินั่น พอหยุด ก็เข้ากลางของกลางที่หยุดนั่น กลางของกลาง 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 ถูกส่วนเข้า เข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะ หยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะนั่น พอถูกส่วนเข้าเท่านั้น เข้ากลางของใจที่หยุด ถูกส่วนเข้าเห็นกายมนุษย์ละเอียดที่ฝันออกไป จำได้ ไอ้นี่เมื่อนอนฝันออกไป เมื่อเวลาไม่ฝันมาอยู่ในกลางดวงวิมุตติญาณทัศนะ ในกลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์นี่เอง พอถึงรู้จักทีเดียว กำชับให้ฝันได้นั่งฝันได้ละคราวนี้ จะฝันสักกี่เรื่องประเดี๋ยวก็ได้เรื่อง ฝันได้สะดวกสบาย เมื่อเป็นเช่นนี้ อ้อ นี่ขั้นหนึ่งแล้ว เขามาแต่กายมนุษย์มาถึงกายมนุษย์ละเอียดแล้ว ใจของกายมนุษย์ละเอียด หยุดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ละเอียดแบบเดียวกัน พอถูกส่วนเข้าเท่านั้น เห็นดวงศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ แบบเดียวกัน ก็เข้าถึงกายทิพย์ อ้อนี่กายที่สามแล้ว ใจของกายทิพย์ หยุด อยู่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายทิพย์แบบเดียวกัน พอถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงดวงศีลสมาธิปัญญา วิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ แล้วก็ไปเห็นกายทิพย์ละเอียด อ้าว ถึงกายที่สี่แล้ว ใจก็หยุดอยู่ศูนย์กลางที่สี่นั่น หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายที่สี่นั่น ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงดวงศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ก็เข้าถึงกายรูปพรหม กายที่ห้า ใจกายรูปพรหมก็หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายรูปพรหม ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงกายรูปพรหมละเอียด ใจกายรูปพรหมละเอียด หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายรูปพรหมละเอียดนั้น ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงกายอรูปพรหม กายที่เจ็ด ใจกายอรูปพรหมละเอียด ก็หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายอรูปพรหมละเอียด ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงกายธรรม หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นธรรมกาย ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงกายธรรมละเอียด หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายธรรมละเอียด ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงกายพระโสดา หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายพระโสดา ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงกายพระโสดาละเอียด หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายพระโสดาละเอียด ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงกายพระสกทาคา ใจพระสกทาคา หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นพระสกทาคา ถูกส่วนเข้าแบบเดียวกันหมด เข้าถึงกายพระสกทาคาละเอียด หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นพระสกทาคาละเอียด ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงกายพระอนาคา หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นพระอนาคา ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงกายพระอนาคาละเอียด ใจพระอนาคาละเอียด หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายพระอนาคาละเอียด ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงกายพระอรหันต์ หน้าตัก20 วาสูง20 วา เกศดอกบัวตูมใสหนักขึ้นไป ใจพระอรหันต์ หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายพระอรหันต์ ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงกายพระอรหันต์ละเอียด เสร็จกิจในพระพุทธศาสนาเพียงเท่านี้ เพราะอาศัยการรบศึกแค่นี้ชนะสงครามแล้วในพระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชน ภิกษุ สามเณร ชื่อว่าชนะสงครามแล้ว อุบาสกอุบาสิกามาถึงแค่นี้ ได้ชื่อว่าชนะสงครามแล้ว ชนะสงครามชนะความชั่ว ถ้าไปถึงธรรมกายขนาดนั้นแล้วก็ ความชั่ว เท่าปลายขนปลายผมไม่ทำเสียแล้ว ขาดจากกายวาจาใจทีเดียว นี่พึงรู้ชัดว่า อ๋อ พุทธศาสนิกชน ปฏิบัติได้จริงจังอย่างนี้ โลกชนะสงครามแล้ว เขาได้รับความเบิกบานสำราญใจเพียงแค่ไหน ฝ่ายพุทธศาสนิกชนภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา ได้ชนะสงครามชั่ว หมดกิเลสเข้าไปเป็นชั้นๆเช่นนี้แล้ว จะเบิกบานสำราญใจสักแค่ไหน หาเปรียบไม่ได้ทีเดียว เลิศล้นพ้นประมาณเป็นสุขวิเศษไพศาล ที่ชี้แจงแสดงมานี้ ตามวาระพระบาลี เป็นหลักเป็นประธานพอสมควรแก่กาลเวลา ด้วยอำนาจสัจวาจา ที่ได้อ้างธรรมเทศนาตั้งแต่ต้นจนอวสานนี้ ขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลาย บรรดามาสโมสร ในสถานที่นี้ทุกถ้วนหน้า สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพพระสงฆ์ทั้งปวง ปิฎกัตตยานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพปิฎกทั้งสามคือ สุตตันตปิฎก วินัยปิฎก ปรมัตถปิฎก ชินสาวกานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพของชินสาวก สาวกของท่านผู้ชนะมาร จงดลบันดาลความสุขสวัสดิ์ จงอุบัติบังเกิดขึ้นปรากฏในขันธปัญจกะ แก่ท่านทั้งหลาย ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต บรรดามาสโมสรในสถานที่นี้ทุกถ้วนหน้า อาตมภาพชี้แจงแสดงมา พอสมควรแก่เวลา สมมุติว่ายุติธรรมิกถา โดยอรรถนิยมความเพียงเท่านี้ เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้